ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้แหม่มพาคุณผู้ชมมาชมที่ดิน เจ็ด ไร่ หนึ่ง งาน เจ็ด ตารางวานะคะ จะเป็นแปลงนี้เลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่บ้านหนองกระทุ่มนะคะ หมู่ที่สาม ตำบลภูหลวง อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา เราจะใกล้ชิดธรรมชาติเพราะว่าเราจะมีวิวภูเขาอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ตอนนี้นะคะจะเป็นต้นไม้นะที่เพื่อนบ้านเนี่ยเขาปลูกเอาไว้หนาแน่นมากๆเลยนะคะ เราก็จะมองเห็นวิวภูเขานะคะ อยู่ทางด้านซ้ายมือ แล้วก็จะเป็นวิวภูเขาอีกฝั่งหนึ่งก็จะอยู่ด้านขวามือ แปลงนี้นะคะคุณผู้ชมวิวภูเขาเนี่ยจะล้อมรอบเลยนะคะ ล้อมรอบแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ที่ดินแปลงนี้ติดถนนสาธารณประโยชน์นะคะ อันนี้คือเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะคะ เราจะเห็นต้นพุทรานะคะ อยู่ตรงตรงด้านขวามือของแปลงที่ดิน ปัจจุบันนี้เจ้าของเขาให้ผู้เช่านะคะ ปลูกมันสำปะหลังเอาไว้นะคะ แล้วแนวแปลงที่ดินของเราเนี่ยก็จะมีต้นยูคาลิปตัสนะคะ สุดไปจนถึงต้นมะม่วงเลยนะคะ เดี๋ยวแหม่มพาคุณผู้ชมมาชมวิวเขาด้านนี้กันนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่ค่ะจะเป็นวิวภูเขาของเพื่อนบ้านนะคะ ที่เขาจะปลูกต้นสำปะหลังอามันสำปะหลังเหมือนกัน ของเรามองไปเนี่ยก็จะเห็นวิวภูเขาแบบใกล้ชิดมากๆ ส่วนฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นวิวภูเขาเช่นเดียวกันเลยนะคะ หากคุณผู้ชมนะคะสนใจที่ดินสวยๆแบบนี้นะคะ ติดต่อสอบถามแบบได้ตลอดเวลานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม นะคะ แปดสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด นะคะ แอด Line ไอ ดี นะคะ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด และช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ